ว้าว มาแล้วมาแล้ว
ไฟมาแล้ว อ่ะ
โอ้ยาวเนาะ โอ้ย
ยาวก็ซ้ำ บี ที เอส เนี่ยคล้ายๆกับ บี ที เอส
อ๋อ เอาโอเคครับเนาะสิได้เข้าไปข้างในพี่น้องเนาะเป็นจั่งใดก็รอเบิ่งนำกันครับ โอ้สบายดีครับพี่น้องสบายดีครับบ่าวศูนย์
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี เบาหนุ่มแล้วก็สบายดีเบาสบายดีเบาหนุ่มเต้
ครับผมมื้อนี้เนาะครับเนาะก็คือหลายๆคนแม่นบ่บ่าวศูนย์
เรียกร้อง
เรียกร้องมา
อยากให้เบาซูนี่พาเบาหนุ่มเพิ่นมานั่งรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ
ครับ อ๋อ
ตอนนี้เราอยู่สถานีบางซื่อนั่นเอง
แม่นครับ
ครับผม
หลังจากที่ว่าไปเบิ่งอันนั้นเนาะสถานีกลางบางซื่อที่แบบ
แม่น
ใหญ่อีหลีพี่น้องเอ้ยบ่รู้ว่าบ่จักสิเว้าเลยเบิดคำสิเว้าอีหลีพี่น้องมันใหญ่อีหลี
<laughs> สิบอก
มันหาสิ่งใดเปรียบเทียบบ่ได้เนาะแล้วก็มาลองเบิ่งครับเนาะครั้งแรกในชีวิตเลยบ่าวศูนย์
นี่ก็คือครั้งแรก
ครั้งแรกในชีวิตเลยที่ว่าได้มาเห็นหรือว่าจะมานั่งรถ อ่าไฟฟ้าใต้ดินอะเนาะ
ก็คือ เอ็ม อาร์ ที สายสีสายสีน้ำเงิน
เอ็ม อาร์ ที โอ้เอ็ม อาร์ ที บ่นี่
นี่คือ เอ็ม อาร์ที
โอ้ข้อยเห็นหลายๆคนมานั่งพี่น้องบ่บ่คิดว่า
มันเป็น
เอ็ม อาร์ ที เดะคิดว่าเป็นไฟใต้ดินธรรมดา
อ๋ออันนี้เพิ่นอ่าเอ็ม
อ๋อเอ็ม
อาร์ที
อาร์ ที เนาะว้าวพี่น้องก็คือเราจะไปซื้อตั๋วนี่เนาะพี่น้องเนาะ
เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ทันซื้อตัวเลย
ถ้าได้ซื้อตั๋วก็เปิดคลิปก่อนเดี๋ยวมาเบิ่งครับพี่น้องเนาะว่าสิเป็นจั่งใดครั้งแรกในชีวิต สำหรับ เอฟ ซี เรียกร้องเนาะก็ถือว่าสมใจแล้วครับพี่น้อง
ไปเดี๋ยวเอาไปซื้อตัวเลย
โอเคครับ นี่เนาะครับเนาะก็เพิ่นจะมีตู้หรือว่ามีอ่าศูนย์จ่ายตั๋วเนาะครับเนาะเป็นตู้กดเลยพี่น้องง่ายดีครับโดยที่ว่าบ่มีพนักงานเนาะ ซื้อง่ายๆเลยนี่ รอคิวซื้อเนาะครับเนาะ จะมีชาวต่างชาติครับ ต้องรอเพิ่นก่อนเนาะครับเนาะ ซื้อไปเราจะไปไสก็
ไปอ่าไปสีลม
ออกไปสีลมเนาะครับเนาะนั่ง
จากอ่าจากบางซื่อไปสีลม
บางซื่อไปสีลมครับครับ
ไปไปเบิ่งราคาสิส่ำใดจักบาท
ครับพี่น้องเนาะ อ่าไปเบิ่งราคานำกันเนาะ
อ่ะตอนนี้ก็ดวงกระเป๋ามาแล้ว
พี่น้อง เดินทางเนาะมื้อนี้เด้อข้อยสิลองคำนวณว่าข้อยสิเบิดเงินเท่าใด
จะมาจากรังสิตเท่าไหร่
แม่นรังสิตประมาณรังสิตข้อยนั่งอันนั้น นั่งวินมามันไกลแหน่เดะเจ็ดสิบบาท
อ่า
วินมาก็แม่นอยู่มันไกลแล้วก็
นั่งบินไปหารถไฟฟ้าสายสีแดง
แม่นไปหารถไฟไฟสีแดงแล้วก็ไปนั่งรถไฟฟ้าสีแดงอะยี่สิบบาทข้อยยังตกใจเลยว่ามันคือถูกแท้
อ่ายี่สิบ อืม
ก็คือ ประมาณอ่าเก้าสิบบาทแล้วก็มากินข้าวอยู่อยู่ห้าง อ่าสถานีบางซื่อหกสิบบาทพี่น้องเป็นร้อยปลายเนาะแล้วก็มานั่ง
นะ รถไฟฟ้า เอ็มอาร์
รถไฟฟ้าเอ็ม
ที
อาร์ ที ประมาณสี่สิบบาทนี่แหละเนาะคิดว่าเนาะ
นะสี่สิบกว่าบาทประมาณนี้แหละ
ก็ประมาณร้อยกว่าพี่น้องเนาะก็ใช้เงิน ไปใช้เงินในงบประมาณเดินทางก็สิส่ำใดพี่น้อง
อืม
ถ้าไผใจดีก็ซัปพอร์ตเด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs>
เงินเบิด พี่น้องเราสิมาซื้อรถนี่เนาะ อ่าซื้อ ปี้รถครับ ฝากอ่าชาวต่างชาติเพิ่นซื้อก่อนเนาะครับเนาะแล้วจั่งว่าสิมาซื้อนำหลัง โอ้ยว่ามาซื้อ
อันนี้ก็จะบอกราคาอะไร
อันนี้อันนี้ชั่วโมงบ่ชั่วโมงบอกบ่
บอกราคานำ บอกราคา
โอ้ราคาวะนี่
แม่น
โอ้มีนักศึกษานักเรียนเนาะ
อืม
นักศึกษานักเรียนเด็กสูงอายุโอ้คนมีแบบ
มันก็จะมีเฮาเป็นบุคคลทั่วไป
ราคาถูกเนาะครับ คนทั่วไปคือเฮานี่ก็ประมาณนี้
มาพี่
สี่สิบกว่าบาท นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้เราจะไปที่ไหน
นี่เด้ จะจะไปสีลมจะกดสีลมเลย สีลมอยู่นี่นี่
อะไรกดที่ลง
กดแรงๆหน่อย
ไม่ไปวะเอ้ากดถือแล้ว
โมเมนต์มันจะ กดอีกนิดนึง เพราะว่ามันสิ
มันเป็นอะไรวะ
มัน เดี๋ยว
มันตัวสัมผัสบ่ได้ก็ตัวนั้นบ่
ถูกรุ่นเก่า อ่าสีลมนะโอเค
ไปก็ได้แล้ว นี่พี่น้องเนาะสี่สิบสามบาทครับจากสีลมครับ
นี่บอลนี่บอลใส่
อ๋อใส่เอาหยอดเหรียญอันนี้ใส่ใส่แบงค์ธนบัตร
หยอดเหรียญอันนี้ใส่ธนบัตร นะแบบนั้นแหละ
ต่อไปครับ
โอเค ถ้าบางบางแบงค์ที่แบงค์มันเก่าเนี่ยก็มันจะบ่หับนะอันนี้มันหับอยู่
โอ้ จะมาหาแมน แมนแมน
ถ้าแบงค์ที่มันยอมันแบบมันพับมันยัง
นะครับเนาะจะมีเหรียญมาให้เรา โอ้มีหลายเหรียญเลย
จะไปเปิดเนี่ยจะไปเปิดพามันก็เป็นซะนะ
โอ้ ผมคิดว่ามันสิลงมาก่อนนะ
อันนี้เหรียญ
อันนี้
เหรียญตัวจะลืมตัวเลย
โอ้ตัวอยู่ไป
ลำลำมันเป็นสีดำจะอาจสีมองไม่เห็น
โอ้พี่น้องผมก็ลืมมาเป็น ลืมมามันเป็นเปียเป็นเหรียญเนาะ
เรียกว่ามันเป็นแบบเป็นคาร์ดบ่
นี่ครับ แม่นคิดว่ามันเป็นขาวๆอยู่ไหม
เรียกว่ามันเป็นการ์ด
แม่น
โมเมนต์การ์ดมันเป็นเหรียญเลย
ครับ พี่น้อง เดินทางวันนี้ด้วยเหรียญ โอเคครับเนาะนี่ครับสีของเขามัน
โมเมนต์ทางเข้าแล้วฮะ
นี่วะ
เดี๋ยวก่อนนี้มันเป็นทางออก
โอ้ทางออกวะนี่
แม่น
แม่นเนาะเขาจะไม้มุ่งไว้เนาะ ไม้ขีดไว้เลย ดูพี่น้อง ตอนนี้เขาสิเขาสิไปแล้วครับเนาะหลังจากที่ว่าซื้อตั๋วแล้วครับ ก็คือจะให้เราโซนไปเขารถไฟฟ้า
แม่นทางนี้ทางเข้าเลยมองนั้นเป็นทางออกเลย
ครับ อันนี้คือทางออก
ก็คือทางเข้ามันสิมีลูกศรสีลงคล้ายๆกับ บี ที เอส เนี่ย
อ๋อ
เนี่ย
อ๋อนี่เนาะ โอเคครับซื้อตั๋วไปเมื่อกี้สี่สิบบาทพี่น้องสี่สิบสามบาทอะโอเคเลยครับ
เข้าไปเลย เอานี่
อ่าครับพี่น้องเนาะตอนนี้ก็หลังจากที่ซื้อตั๋วมาแล้วเนาะก็หมอศูนย์จะพาลงไปทางทางด้านล่างพี่น้องเนาะตะกี้บันไดเดินลงเนาะโอเคครับ
แม่น ไปน่าจะเป็นแพลตฟอร์มที่หนึ่ง
อืม โอ้ครับเลย
ลงไปหลายชั้นอยู่เด้บ่แม่นว่าชั้นเดียวได้มีหลายชั้นแฮง
บอกไลสั่นมานี่ คิดว่ามันสิมี ข้างล่างแบบเป็นใต้ดินแบบนี้นะ
คือว่ามันมีแพลตฟอร์มเดียวบ่พี่จะได้บ่แน่ใจ เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่ามันแม่นแม่นแท้บ่
บี ที เอสพี่น้อง ในส่วนตัวจากลาดพร้าวห้วยขวาง
ปลายทางหลักสองเหรอ
นี่เนาะ โอ้นี่ว่าเป็นสองรถ
นี่ได้ทางรถไฟ
โอ้
เราต้องเข้าไปข้างใน
นี่เนาะมันจะมีอยู่คือเป็นบอกอยู่สถานี โอ้นี่ดิที่จะบอกเนี่ย
นี่แหละ
ลักษณะที่หนึ่งเนาะ
เดสีลมมันมีมีสีลมจะเห็น
โอ้
มีคำว่าสีลม
เนาะครับพี่น้องแม่นเข้าไปในเบิดเนาะในบริเวณนี้เนาะ
แต่ว่าจุดที่มันเป็นแบบสีอันเนี้ย สีเทาๆนี่ฮะมันบ่ได้ผ่านมันผ่านแค่แบบสีที่มันเข้มๆ
อ๋ออันนี้บ่ได้อันนี้บ่ได้ผ่านเนาะ
แม่น
อันนี้จะผ่านเลย เขาออกมาเขาอยู่อยู่ไหนนี่เนาะอยู่ไสก่อน
อ่าเดี๋ยวให้อยู่จุดนี่นี่สีแดงๆลูกศรนี่ลูกศรน่ะอันเดะ
ออกบางซื่อเนาะโอ้ผ่านลายพี่น้อง
หนังสือเราต้อง ผ่าน
กำแพงเพชรจตุจักรลาดทองลาดพร้าวถึงมาพี่พี่บ่
แม่นสีลม้
โอ ไกล
จากสถานีนะนับเบิ่งจากสถานี
ไกลเติบพี่น้องเนาะสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบห้า
สิบห้าสถานี
จนฮอดแม่นแม่น มีอิหยังอะจุดนี้ที่ว่ามันเป็นตาอยากไปอะนะ
สีลมบ่ก็จะเป็นสวนลุมพินีมีเอ่อ
อ๋อ
บ่อนที่เขาเล่นสงกรานต์กัน
อ๋อที่ว่าฝรั่งเล่นน่ะเนาะชาวต่างชาติเล่นที่ว่าคนไทยมาเล่น
ที่จะเรียงสรรไปเขาเล่นสงกรานต์หลายๆนั่นแหละ
โอ้แม่นหลายๆครึกครื้นขนาดพี่น้องตอนนั้นเห็นว่าซุนไทยก็ออนซอนนำเนาะ
คนเป็นแสนนั่นแหละ แม่น
โอเคครับเนาะมาเบิ่ง เดี๋ยวเราสิหารถมาจักจักหน่อยบ่เขาเจ้าก็มา
เดี๋ยวมันจะมีหน้าที่บอกเลย
บ่
เดี๋ยวมันจะมีหน้าที่บอกเลย
ตอนนี้ยังตอนนี้
อีกอีกสี่นาที
อ๋ออีกสี่นาที
อีกสี่นาทีรถไฟมา ก็คล้ายๆกันนะการขึ้นรถไฟก็ไม่ไม่แตกต่างเพราะว่านี่ มีลูกศรชี้เข้าก็
อืม
เป็นทางเข้าลูกศรชี้ออกเป็นสีเขียวนะก็ให้
อ๋อ
ผู้โดยสารออกมาก่อนแล้วเราค่อยเข้า แล้วก็สามารถดูข้างบนได้นะตอนนะทางเข้ามันก็จะมีป้ายบอกว่า ป้ายบอกสถานีนะเห็นบ่
อ๋อ
นั่นนั่นนั่นนะ
อันบ่
ป้ายบอกว่าเราจะไปสถานีใด
อืมไปไสแน่อ๋อ
แต่ว่าเรามีคนหลายแม่นบ่ เราก็มายืนเนี่ยต่อแถวกันอยู่ตรงนี้แหละ
อ๋อต่อแถว
แม่นตอนนี้คนบ่หลายเราก็สามารถยืนออกมาข้างนอกไปก่อน
แต่ว่าพื้นดินเนาะข้างใต้ดิน
นี่นี่ข้างล่างก็จะมีข้างล่างก็จะมีวีลแชร์ไว้สำหรับบริการสำหรับแบบผู้ที่แบบ อาจจะเกิดอุบัติเหตุเดินไม่ได้อย่างประมาณนั้นก็จะมีวีลแชร์สำหรับ
แชร์
อ่าไว้บริการนะครับผมนะผู้ผู้สูงอายุ แล้วก็จะมีลิฟต์นี่มีลิฟต์
มีอีก
มีลิฟต์เด้ ลิฟต์ก็มี
ข้อยรู้แล้วบัดนี้เวลาข้อยตัวอย่างว่าข้อยเล่นสงกรานต์ข้อยสิมาจุดนี้ล่ะข้อยสิไปหาผู้เจ้าหรือว่ามีเวียกงานหยังนี่ไปร่วมกัน <laughs> แม่นๆครับๆเพราะว่าเดินทางมาแต่ก็สะดวกสบายเนาะตั้งแต่รังสิตมาก็ฮอดบางซื่อแล้วก็หลังจากบางซื่อมานั่ง
แม่นไปสีลมต่อ ฮะ มันจังไหว มันจังไหว
เอ็ม อาร์ ที เนาะ
แม่น
โอ้คักเลยครับ ขี่รถไฟอย่างเดียวพี่น้อง
หยุดไฟอย่างเดียว
สุดยอดสุดยอด
ประมาณเราเดินทางก็จะประมาณ สามนาที
เสาร์อาทิตย์บ่อ๋อ
ประมาณสามกว่านาทีมั้ง
โอ้ถ้าไปนั่งรถอยู่ภายนอกมันก็เกือบชั่วโมงรู้จักเนาะมันหลาย
ถ้าเป็นรถเมล์มันก็รถติดเลยช่วงนะ
แม่นๆรถติด
ช่วงเที่ยงนี่รถติด
คือว่านี่ก็สะดวกสบายเนาะบ้านเพิ่นมีหลายบ่อน
มีรถไฟแม่นรถไฟหลายหลายสายแฮง
มีแบบ มีรถไฟ แบบการสัญจร
เชื่อมต่อกันแต่ละสายแม่น
แบบมันสะดวกสบายแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยบ่บ่อยากกลับบ้านนั่น
<laughs> บรรยากาศบ้านเราอยู่นี่มันสะดวกสบายกว่าบ่
มันแบบแม่นเดินทางสะดวกสบายแล้วก็ อ่าหลายๆอย่างอาหารการกินบ่หรือว่าการดำรงชีวิตเราก็โอเคอะนะ
แม่น
มันง่ายง่ายง่ายหลายอย่างเลย
เนี่ย เนี่ย เอฟ ซี เอฟ ซี คนไทยก็ ใจดีบางทีเพิ่นก็แบบโอนโอนเงินมาให้บางทีก็
แม่นๆเพิ่นก็ โอนเงินมาให้คือมื้อนี้เนาะมีพี่คนหนึ่งเพิ่นช่วยค่าอาหารสองร้อยบาทเนาะครับเนาะก็
เนี่ยเพิ่น F เอฟ ซี คนไทยก็มักช่วยเหลือมักช่วยเหลือ
แม่นๆขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะครับเนาะสำหรับอ้ายเพิ่นเบิ่งคลิป
แม่น
เพิ่นส่งสองร้อยบาทค่าเดินทางค่ามาท่องเที่ยวและค่าอาหารเพิ่นว่า
สองร้อยบาทค่าเดินทางก็โอเคแล้ว
ครับๆโอ้ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นบุญแล้วพี่น้องเนาะที่ว่าเพิ่นมีจิตใจช่วยเราก็ถือว่าขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะครับเนาะอ่า
อืม ตอนนี้ก็มีแต่เราถ่ารถไฟมา
แม่นๆ
อ่ายังเหลืออีกประมาณสองนาทีนะครับผมนะปลายทางหลักสอง
ครับ
ปลายทางหลักสองเด้อเราสิไป
ไป
บ่คิดว่าเราสิบ่ได้มานั่งแม่นบ่
แม่นๆบ่คิดเลย
สำหรับข้อยบ่คิดเจ้าอาจสิบ่คิดว่าเจ้าสิบ่ได้มานั่งแบบ
แม่น
อยู่ใต้ดินเด้เนี่ยบ่ได้อยู่แบบพื้นดินเด้อพี่น้องอยู่ใต้ดินเด้แบบเพิ่นขุด
แม่น
เพิ่นขุดดินลงมา
เอาแบบ
ให้คนเดินทางอยู่พื้นดินได้
ข้อยบ่คิดว่ามันสิมีอยู่อยู่พื้นดินนะที่แรกข้อยยังว่าเอ้าข้อยว่าขึ้นอยู่เทิงบ่คิดว่าบ่มีว่าคิดว่าสิอยู่ชั้นลุ่มอะนะ
<laughs> อ่า
คิดว่าซื้อตั๋วแล้วก็สินั่งอยู่หั้นเลยอะนะ อันนี้ยังมีอยู่ชั้นดินอีก
แม่น แต่ว่ามันมีมันมีแบบอ่านำแบบลอยฟ้าก็มีรถรถมันสิแบบขึ้นใต้ดินแล้วก็ขึ้นลอยฟ้ามีมีมันมีคือกัน
อ๋อรถไฟก็มี อ๋อขึ้นเทิงได้อ๋อ คักๆๆซั้นน่ะ เอาโอเคครับเนาะท่าเบิ่งครับพี่น้องเนาะท่ารอ
ถ้าเบิ่งรถไฟมา
รถไฟมาครับ
ยิงยาวเลยคลิปนี้ก็ได้แต่ว่าเข้าไปข้างในเราอาจสิบ่ได้ถ่ายหยังหลาย
อืม
แล้วก็เราสิอาจสิบ่ได้เว้าเพราะว่ามันอาจสิเป็นการรบกวน
แม่นๆ ถือว่าเนาะครับเนาะครั้งหนึ่งในชีวิต ได้มาสัมผัสแล้วพี่น้องเนาะสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวสิ อ่าระบายสู่ฟังพี่น้องหรือว่ามาเว้ามาจาสู่ทุกท่านฟังเนาะว่าเป็นจั่งใดแหน่ได้นั่ง
อืม
เอ็ม อาร์ ที ได้นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินของประเทศไทย อ่าคักอยู่บ่เนาะหรือว่าจั่งใดก็รอเบิ่งครับพี่น้องเนาะรอติดตามรับชมเบิ่งแต่ว่าเราไปนี่แน่นอนอยู่แล้วพี่น้องมีหลายจุดแน่ที่ว่าเราจะไปมื้อนี้เนาะหลายจุดเลย
มีหลายจุดแม่นมัน สิบ่ต่ำกว่าห้าจุดดอก
แม่น
บ่ต่ำกว่าห้าจุด
เดี๋ยวรอชมพี่น้องเนาะว่าสิเป็นจั่งใดก็คือ
ถ้าว่าอากาศดีนะมื้อนี้ก็รู้สึกว่ามันแดดเด้
แม่นๆโอ้ก็โอเคเลยมื้อนั้นฝนตกเนาะเราก็เลยว่า
มื้อนั้นฝนตกวันที่ยี่สิบห้าพายุเข้าอันนี้รถไฟมาเด้อ
บ่ได้ถ่าย โอเค พี่น้องแม่น ว้าวมาแล้วมาแล้ว
ไฟมาแล้ว อ่ะ
โอ้ยาวเนาะ พู้น
ยาวก็ซ้ำ บี ที เอส นั่นแหละคล้ายๆกับ บี ที เอส
อ๋อ เอาโอเคครับเนาะสิได้เข้าไปข้างในพี่น้องเนาะเป็นจั่งใดก็รอเบิ่งนำกันครับ
เข้าไปข้างในก็สิบ่ได้เว้าหยังหลายแล้วพี่น้องนะ
สุทธิสาร
สถานีคลองเตย คลองเตย โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ คลองเตย Station. Please mind the gap between train and platform.
ฮอดแล้วสีลม
โอ้พี่น้องครับพี่
ประมาณยี่สิบนาที
ความรู้สึก ขี่มาน้อยเดียวเนาะประมาณยี่สิบนาทีเพราะว่าประมาณแต่ออกมาประมาณบ่ายหนึ่ง
ประมาณ อ๋อ
โอ้ขากี่ดีพี่น้อง สมดีหลายๆคนอยากให้มานั่งเนาะ
อืม
คนคนบักหลายแม่นเนาะเฮาบ่ได้
คนหลายเราก็เลยแบบ
เฮาบ่ได้ถ่ายข้างในแม่นแม่น
บ่บ่ได้ถ่ายแบบเป็นจริงเป็นจังนะแบบถ่ายแล้วก็บ่เว้าถ่ายนิดนึง
ถ่ายให้เบิ่งแม่นแม่นเพราะว่าย้านกฎระเบียบพี่น้องเนาะมารยาทที่แบบว่าเรา
แม่นก็เลยแบบแล้วก็มารยาท
เป็นคนชาติอื่นเนี่ยพี่น้องเราก็ต้อง อ่านับถือหรือว่าเฮ็ดตามเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง
แม่นเดี๋ยวมันสิเป็นการรบกวน
การที่ว่าไปถ่าย แม่นแม่นรบกวนผู้โดยสารคนอื่นแล้วก็ไปเว้ากันไป
ผู้โดยสารนำกัน
ถ่ายสถีบอะนะไปถ่ายหน้าถ่ายตาเพิ่นก็บ่ได้เนาะเราก็ถ่าย
บ่ได้แม่นเอานี่หน้าเราเอง
<laughs> นี่หน้าตัวเองแล้วก็ถ่าย
อืม
เล็กๆน้อยๆพี่น้องเนาะ จะได้บัดนี้เราสิขึ้นไปไสต่อ
ขึ้นไปข้างบนเด้อไปขึ้นไปก่อน
ไปย่างไปขึ้นไปก่อนครับ
เรื่องกันทางออกทางนี้มีบ่ ทางนี้ก็ได้มาทางนี้ก็ได้มา
นะครับเนาะ
มาฮอดสีลมแล้วพี่น้องเอ้ย
ขึ้นไปก็จะเป็นนั่นบ่
ฮะ
สถานีแล้วก็เป็นตึกเป็นหยังบ่บัดนี้คือจั่งใด
สีลมบ่เออสีลมก็มีตึกอยู่เด้เห็นสวนลุมเห็นหยังอยู่
ขึ้นไปเทิง อ๋อสวนลุมพินีเนาะ บ่เคยมาจักเทื่อเลยครับพี่น้องแถวสีลม
บ่เคยมาอีก
แม่นบ่เคยอีกเพราะว่า ช่วงที่นั้น
แสดงว่าจะอยู่ไทยจะอยู่จะอยู่แต่รอนเมืองติ
แม่นอยู่แต่ดอนเมืองกับ
จะอยู่แต่แถวอ่า
แถวเมืองเอกแถวอ่ารังสิตแถวฟิวเจอร์นี่เคยไปอยู่แต่ว่าแถว
อ๋อ
เข้าตัวเมืองนี่บ่เคยอีหลีอันนี้บ่แม่นว่าเว้า เว้าอ่าขี้ตั๋วดอกพี่น้องหรือว่าเว้าแบบอ้าวตั้งบ่ได้เคยมาอีหลีเขาว่าเตรียมไว้ก็บ่จักสิไปอีหลีครับ
<laughs>
เพราะว่าแต่ก่อนยังสิว่าจั่งใดยังน้อยแหน่แล้วก็เราไปเราก็จักสิไปเฮ็ดหยังแต่ก่อนก็คือบ่ได้
แม่น
บ่มีอิหยังหั้นนะที่ว่าบ่มีเวียกมีงานที่ว่าเออสิไปเล่นไปหัวแต่ก็เฮ็ดแต่งานคุมื้อครับเฮ็ดเวียกคุมื้อเนาะไป อ่า
ข้างนอกเป็นยังไง
นี่จะมาเบิ่งบันบันไดเลื่อนที่ยาวที่สุด
อ๋อนี่บอกโอ้ครับ
บันไดเลื่อนรถไฟที่ยาวที่สุด จะเบิ่งจ้ะ
ว้าว
ยาวบ่
ว้าวส่วนเดือดอยู่เลยเนี่ย ครับพี่พี่น้องเลย โอ้ของย่างขึ้นนี่ก็เมื่อจะแล้วนี่
ย่างขึ้นก็เมื่อยอยู่
เออ
อันนี้มันขึ้นไปฮอดแพลตฟอร์มที่สองเด้อแพลตฟอร์มหนึ่งแม่นแพลตฟอร์มสอง
มันสูงอะ สมมุติใต้ดินนี้เนาะประเทศแบบสันเดียวเลยนะประเทศแบบเป็นทางเดียวเลย
อ๋อ
บ่มีหลายสันเลย
ที่จริงมันมีสองชั้นเลย
แต่ว่าเขาจะเฮ็ด
นี่นี่นี่ชั้นชั้นที่สองนี่
อ๋อที่สอง
นี่ก็เป็นรถไฟกัน
อันนี้ก็ที่มาตีกัน
เอ็ม อาร์ ที กัน
ออกไปไปซ้าย
ไปสายที่เขามา
อ๋อ เอาไปเขาเมื่อเมื่อทั้งสองมานั่งขั้นนี่บ่
แม่นต้อง
หรือมานั่งขั้นตุ้มกันเลย
นั่งข้างผู้แหละ
บัด เมื่อตอนนั่งขั้นนี้ตอนนั่งมุมนี้
แม่น อันที่จริงมันไปได้ละมันไปได้ทุกทางเลยแต่ว่ามันทางไหนมันสิไกลทางไหนมันสิไกลหั่นนะ
ทางนี้ใหญ่นี่เนาะ
ฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้อง แพลตฟอร์มที่หนึ่ง อันนี้เป็น
สีลมรุ่มเนาะ
เดี๋ยวก่อนเราต้องหาคำว่านี่มันจะมี อันนี้บอกเลย
ความที่หนึ่งเหรอ
นู่นๆไปทางนู้น
อ๋อ นี่บ่ นี่บ่ให้ฟัง
เดี๋ยวมันจะมีป้ายบอกว่าไปถ้าว่าเราจะไปสวนลุมพินีเราก็ไปประตูที่หนึ่ง
อ๋อตัวที่ยังคุณเนาะ
แม่นเราจะไป บี ที เอส ศาลาแดงเด้
โรงพยาบาลสีลมนี่บ่ตามนี่บ่จะได้
แม่น ขึ้นไปเนี่ยก็เป็น บี ที เอส เด้ที่เราย่างเรานั่งที่เรานั่งมาจากสะพานตากสินสายเดียวกัน
โอ้ โอเคโอเค
จะจะไปไสดีจะไปสวนลุมหรือจะไปทางไหน
ผมบ่จักผมบ่จักจุดเลยเพราะว่าข้อยก็
ไปทางนี้ดีกว่า
บ่เคยไปจักเทื่อไปมีแต่ตามแต่เจ้าเลย
ไปทางศาลาแดงดีกว่า ยังมาถามกันอีกว่า
เพราะว่าบ่เคยมาพี่น้อง
<laughs> ก็เป็นไกด์แท้ๆนี่ก็เป็นไกด์แท้ๆ
บ่บ่เคยมาบ่บ่จักจุดว่าเออจุดใดที่มันเป็นตาเบิ่งจุดใดที่แบบน่าดึงดูดหั้นนะบ่เคยมาอีหลี ก็มีแต่ว่าตามเขาตูนเลยเนาะเพิ่นพามาก็มานำเพิ่น ตามเอาโอเคครับเนาะตอนนี้ก็หลังจากที่ว่า นั่ง เอ็ม อาร์ ที แม่นบ่สุด
แม่นนั่ง เอ็ม อาร์ ที มาแต่บางซื่อลงไป
ครับพี่น้องครับครับ นั่ง เอ็ม อาร์ ที ครั้งแรกแล้วครับเนาะในชีวิตเลย โอ้โหบ่โนก็แบบหลายคนคอมเมนต์เนาะอยากให้มาเบิ่งเนาะแบบมันอยู่ใต้พื้นดีๆเว้ย
อยู่ในพื้นดิน
โอ้อยู่
มุดดินมาว่าง่าย
ประมาณเอาขึ้นประมาณสามชั้นสี่ชั้นบ่บ่
ๆว่าได้
เดี๋ยวเขาเขาลงไปประมาณสามสี่ชั้นเนาะ
แม่น
อ้าพี่น้องเพิ่นสร้างแล้วอลังการดีๆอยู่ใต้ดิน
ก็คือว่ามื้อนี้ได้มาแล้วพี่น้องได้มา
ครบเครื่องแล้วครับพี่น้องมื้อนี้เห็นหลายๆคน
ได้มาได้มาใต้ดินบ่ได้ใครก็มานั่งรถไฟฟ้าใต้ดินเพิ่นก็นั่งรถไฟฟ้าสายสีแดงมาบ่
ครับ เลยเลยเลย แมนแมนคือว่าแต่ครบเครื่องแล้วพี่น้องยังอีกหลายอยู่หลายอย่างอยู่ครับเนาะก็ฝากติดตามตอนต่อไปครับเนาะแต่ก็ขอบคุณพี่น้อง ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมครับสำหรับคลิปนี้ขอลาตัวไปก่อนเด้อครับพี่น้องฝากติดตามตอนต่อไปครับเนาะสบายดีสวัสดีบ๊ายบาย